ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ห้องแบบ 26 ตารางเมตรนะเป็นห้อง studio นะฮะที่ IDEO MOBI East Point นะครับที่แถวๆ BTS บางนานะวันนี้ก็พามาดูห้องที่ มีการจัด function ที่พิเศษนะ 26 ตารางเมตรเนี่ยไม่ได้เป็นห้องที่ไซส์ใหญ่มากมาย แต่ถ้าเราสามารถจะจัด function ให้มันลงตัวเนี่ย เราก็จะได้พื้นที่ห้องกลับมานะครับในราคาจ่ายที่ไม่ได้เยอะนะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันนะโม้ไว้ซะเยอะเชียว นะครับเข้ามานะฮะเดินเข้ามาจากประตูเนี่ย นะโซนแรกที่เจอเนี่ยมันก็เป็น living ใช่ไหมทีเนี้ย คือเนื่องจากว่าทางเดินเนี่ยมันเป็น walkway ที่มันจะต้องเดินไปเดินมาตลอดนะครับเราก็ควรจะเคลียร์ที่มันว่างนะ ทีนี้ก็เลยเกิดโจทย์ว่าเราจะทำแผงตู้ทีวียังไงให้มันสามารถมี function ของการดูทีวีได้ด้วยนะ กินข้าวได้ด้วยนะ เก็บของได้ด้วยนะครับก็มาไล่ดูกันนะฮะ โซนพวกนี้ก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์นะจริงๆกึ่งๆเป็นตู้รองเท้าอะไรได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างด้านช่องข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบ รองเท้าที่เราใช้ประจำก็สอดเข้าไปตรงนี้ นะครับถัดมานะก็พยายามจะวางพื้นที่ให้มันโล่งนะครับก็จะเป็นตู้ทีวีเนี่ย เราก็ใช้หินอ่อนนะครับไว้วาลคัส สีขาวนะให้มันดูแบบมีความ luxury นิดนึงแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยเราก็จะแต่งผนังด้วยเป็นคิ้วสแตนเลสนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลายแบบเหมือนลายเส้นคู่ นะเพื่อทำให้มันดูผนังด้านหลังให้มันดูมีอะไรหน่อยนะครับแต่ว่า งบก็ไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่านี้เป็นงานแบบทาสีนะครับก็พยายามทำให้มันสวยใน budget ที่เรา control ได้ นะครับส่วนตู้นี่ถ้าเพื่อนๆดูตู้ด้านล่างเนี่ยเอ๊ะทำไมหน้าตามันดูซับซ้อนจัง นะครับมาดูหน้าตาแบบปกติของมันก่อนก็ พวกหน้าบานต่างๆก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักก็ เป็น soft close นะครับแล้วลิ้นชักเราก็ติดหน้าบานกระจกเงาสีชานะฮะส่วนด้านล่างก็เป็นบานเปิด นะครับก็สามารถเก็บของได้นะครับแล้วก็ ส่วน โต๊ะกินข้าวที่ตะกี้พูดไป เราสามารถที่จะดึงเอาตู้เนี่ย เป็นปีกออกมานะครับ ฟึบพอวางขนานกัน เอาเก้าอี้นะครับเอาเก้าอี้ออกมา ฟึบมันก็จะกลายเป็นโต๊ะทานข้าว ของคนสองคนแต่นะครับ เราก็นั่งกินข้าวได้เลยนะครับสบายๆพวกสัดส่วนความสูงของเลเวลต่างๆเนี่ยก็เป็น มาตรฐานเลยนะก็นี่ก็สูงแบบ70กว่า75ก็เป็นนั่งกินข้าวสบายหรือจะนั่งทำคอมทำงานอะไรก็ได้ นะครับก็เป็น function ที่ เรา integrate เอาไว้ภายในตู้ตัวนี้นะครับก็เป็นเซตของตู้ทีวีนะฮะ อย่างที่บอกไปพื้นที่ 26 ตารางเมตรเนี่ย เราไม่ได้มีพื้นที่มากมายนะครับแต่ถ้าเรารู้จักวิธีการ บริหารจัดการให้เฟอร์นิเจอร์มันทำงานได้หลากหลายเนี่ย เราก็จะได้ประโยชน์จากมันเยอะนะถัดมาเป็นโซฟานะ โซฟานี่ก็ ทางเจ้าของเขาไปหามานะ เจ้าของเขาก็อุตส่าห์ไปหาแบบ transformation เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ล้อกับตัวโต๊ะทำโต๊ะกินข้าวนะอย่างด้านล่างนะ ด้านล่างก็เป็นลิ้นชักนี่ ดึงขึ้นมา ปึ๊บ กลายเป็นที่นอนนะครับ ก็สามารถนอนได้ นะครับ นอนได้ไม่พอ มีที่ใส่แก้ว ด้านข้างเปิดมามีที่ใส่หนังสือใส่โน้ตบุ๊กใส่แท็บเล็ตอีกนะครับ ก็จะเห็นว่า function ของตัว โซฟานี่ก็มี function ที่เยอะด้วยกันนะครับ 26 ตารางเมตร ได้ห้องนอนเพิ่มนะครับ ได้ที่เก็บของเพิ่มไม่มีเสียพื้นที่เลย นะ ถัดมานะครับ เป็นเตียงนะฮะ เตียงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยหัวเตียงมันต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วปลายเตียงก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นะ แต่ว่าด้วย function เนี่ย ถ้าจะทำห้องให้สวยนะฮะ เวลาเราบิวเนี่ย เราบิวให้มันต่อกันหมด มันจะดูเชื่อมเป็นเรื่องเดียวกัน ดูโครงสร้างมันต่อเนื่อง ยืดระยะสายตาไป จินตนาการว่าถ้าผมยืนตรงนี้ มองไปมันมีเตียงมาขัดอย่างเงี้ย มันจะไม่ดี แต่เนี้ย เราเป็นทางเดินยาวๆ เดินสบาย ดูเต็มนะครับ มันก็จะทำให้ดูสวยขึ้นนะ ดังนั้นก็เลย ไอเดียก็คุยกับ owner ก็คือสลับฝั่งของหัวเตียงนะพอสลับฝั่งหัวเตียงตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ พื้นที่เราไม่ได้เยอะนะ ดังนั้นแน่นอนแหละเราใช้บานเลื่อนนะครับ เพื่อที่ walkway ตรงนี้เราไม่เสียนะครับพอมันเป็นบานเลื่อนเนี่ย เราก็ได้ประหยัดพื้นที่นะฮะแล้วก็ตัวบานเลื่อนเนี่ยเราก็ทำเป็นโครงกรอบสีทอง กระจกใสสีชานะครับ มันก็จะดูหรูด้วย นะเปิดมาก็มีไฟอยู่ด้านในนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเปิดมาก็เป็นพื้นที่ย่อย ตรงนี้ก็เป็นการแบ่งส่วนนะเก็บเดรสเก็บเสื้อก็อันนี้แล้วแต่ function ของลูกค้า นะด้านบนเป็นตู้ใหญ่ก็เก็บกระเป๋าเดินทางได้อีก นะครับ ถัดมาถ้าเพื่อนๆแวะมาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจจะ insert นิดนึงก็ได้ก็คือ เป็นโต๊ะแต่งหน้านะก็มีโซนโต๊ะแต่งหน้าเล็กๆให้ นะครับเนี่ยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ยังสามารถเปิดมาก็จะเป็น โซนที่แต่งหน้าแล้วก็มีเก็บของเก็บอะไรได้ด้านหลังด้วยนะก็คือพื้นที่ช่องเล็กๆเนี่ยแล้วก็ ไม่ปล่อยให้มันเสียนะครับใช้ประโยชน์ให้มันเต็มที่ นะส่วนเตียงนะเตียงห้องนี้ระวังเตียงเป็นเตียง5ฟุตนะส่วนในงานเตียง5ฟุตเนี่ย ก็ทำหัวเตียงกรุให้มันเต็มพื้นที่นะฮะแล้วก็ส่องไฟขึ้นด้านบน นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็ไปหากระเบื้องนะที่ใช้กระเบื้องแบบไซส์90x 90เลยนะครับมันจะได้ใช้4แผ่น แปะแล้วพอดีกับหัวเตียงทำให้มันดูลงตัวนะก็จะได้ ความหรูนะครับ อาจจะ budget ไม่ได้ต้องถึงใช้หินอ่อนแบบเต็มแผ่น แต่ว่าเราก็ใช้กระเบื้องที่มันดูลายแบบสวยเหมือนหินอ่อนได้นะครับ แล้วก็ริมหน้าต่างเนี่ยก็ติดเป็นกระจกเงาชานะครับ เพราะว่ากระจกตัวนี้มันก็จะสะท้อนวิว เวลาอยู่ในห้องมันก็สะท้อนทำให้ห้องมันดูเปิดกว้างขึ้นนะ ก็พยายามใส่ function ให้มันเยอะที่สุดนะครับ ด้านข้างเตียงถ้าเพื่อนๆสังเกตด้านข้างเตียงพื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับ ดังนั้นเราจะใส่โต๊ะข้างเตียงมาตรฐานไม่ได้ เราก็ทำเป็นชั้นวางขึ้นมานะ แล้วก็ใช้ไซส์แค่แบบเล็กๆ คือวางนาฬิกาวางอะไรยังได้สบายนะครับ วางแว่นตาวางมือถือนะครับ ด้วยความที่มันไม่มีโคมไฟข้างเตียงนะฮะ เราก็จะใส่ two way switch ไว้ ก็คือเวลาคนตรงนี้ตื่นขึ้นมาจะไปเข้าห้องน้ำก็เปิดไฟมันก็ติด หรืออยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีสวิตช์เหมือนกันนะครับ ถ้าคนทางฝั่งนี้ตื่นมาจะไปเข้าห้องน้ำก็เปิดตรงนี้ได้ปิดตรงนี้ได้นะครับ มันก็เป็น function เล็กๆน้อยๆของงานเฟอร์นิเจอร์ที่เราใส่ไว้ให้ลูกค้านะ มันจะได้ function ที่ครบนะครับ ย้ำอีกที 26 ตารางเมตรนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมองไปที่หน้าต่างนะ หน้าต่างบานใหญ่มากนะ สเปคของ IDEO MOBI East Point เนี่ย บานหน้าต่างนี่อันดับหนึ่งเลย ใหญ่สวยนะครับ ถัดมา ที่นี่ยังไม่จบ ยังสามารถจะทำบานปิดนะฮะ บานปิดก็คือเราไปอีก part หนึ่งของห้องที่มันเป็นงานระบบ เป็นครัวเป็นห้องน้ำอาจจะดูรกอาจจะดูเลอะเทอะ เราเก็บไว้ฝั่งนี้นะครับ ตัวบานเลื่อนนี่ผมก็ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ บานเลื่อนเนี่ยตัวกรอบก็เป็นไม้นะ แล้วก็ติดเป็นลายผ้านะ แล้วก็กระจกด้านในก็ใช้เป็นกระจกลอนนะครับ มันก็จะช่วยซ่อนด้านหลังไม่เห็นชัด แล้วก็มันทำให้ดูเป็นดีไซน์ด้วยดูมีความหรูนะครับ มีความเก๋ไก๋ตัวบานเลื่อนนี่นะครับ มันก็ยังมีข้อดีอีกอย่างนึงก็คือมันทำให้ครัวเนี่ยกลายเป็นครัวปิดด้วยนะ ดังนั้นเวลาเราทำอาหารทำกับข้าวอะไรเนี่ย เราก็เปิดทำได้จริงจังเลย เพราะว่าปิดแล้วกลิ่นไม่เข้าไปในห้องนะครับ ส่วนในส่วนของครัวอย่างที่บอกพื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าเขาดีไซน์แล้วเนี่ยมันมีส่วนของหลืบเสาเกิดขึ้นมานะครับ เราก็ทำตู้เพิ่ม พวกช่องพวกนี้คือช่องที่เพิ่มขึ้นมาจากตู้ที่เราเสริมเข้าไปนะ ก็ทำให้การเก็บทำให้ waste space เนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่เก็บของด้วยนะครับ ก็พยายามใช้แบบ squeeze ทุกอย่างทุกหยดทุกพื้นที่ให้มันเต็มที่ให้มันได้ประโยชน์สูงสุด ถัดมาที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำไซส์กำลังดี แต่ว่า เอ๊ะ มันไม่มีที่เก็บของหรือเปล่า ก็เลยเกิดตู้นี้ขึ้นนะครับ เราก็ทำตู้เนี่ย ให้มันเป็นบานกระจกนะ ก็คือยังใช้แต่งนงแต่งหน้าได้ แล้วด้านหลังก็เป็นชั้นปรับได้ เก็บเครื่องสำอาง ยาสีฟง ยาสีฟันอะไรได้หมดนะฮะ แล้วพอปิดมามันก็เป็นกระจกนะ แล้วกระจกก็ทำให้บานใหญ่เต็มสูงสุดถึงฝ้าเลยนะครับ เพราะมันเต็มอย่างเงี้ย มันก็จะดูสวยดูครบนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการแต่งห้องแบบ 26 ตารางเมตรนะก็เป็นห้องแบบ studio นะครับพื้นที่ไม่เยอะ แต่อย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเห็นว่า พื้นที่เราไม่ต้องเยอะ แต่เราใช้ไอเดียในการทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเพื่อเพิ่มจำนวนพื้นที่เพิ่ม function การใช้สอยให้กับห้อง นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคงจะได้ไอเดียไปปรับใช้กันในห้องกันบ้างนะหรือว่าอยากจะให้ทาง Why I Buy เข้าไปช่วยตกแต่งก็ติดต่อกันมาได้ผมขึ้น contact ไว้ให้ด้านล่างนี่นะฮะแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง Why I Buy This Condo กันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ทุกๆอาทิตย์เนี่ยผมก็ จะอัปเดตงานห้องใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ